เตรียมพร้อมกำลังสิแล่นแล้วครับติดไฟยังโกครับ ครับ เขาเอิ้นว่าว่าวอีหยังก็บ่ฮู้นะครับคล้ายๆว่าวแม่ลูกครับ อยู่เทิงมันก็ว่าวควายครับโอ้ขึ้นนิ่งขนาดครับ ขิงนิ่งเลยนะครับว่าวควายนะครับ อ่าอีกดวงหนึ่งกำลังสิปล่อยครับ อยู่ที่บ้านเขินอำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับแลนวาวณมือนี้นะครับเดือนมีนานะครับวันที่สิบหก <laughs> มึงครับ เอ้าว่าจังไหนบ่เนี่ย เอ้า ไป โอ้ยคือลอยจากสันเนาะบ่เนี่ย <laughs> แต่ว่าวาวคุ้ย คิงนิ่งอีหลีนะครับเบิ่งครับ นั่นคือวาวคุ้ยนะครับกล้องอาจจะบ่ชัดนะครับ เออเฮ็ดเองนะครับวาวบาวต่อมนะครับ ติดไฟอย่างโก้นะครับน่าจะไว้ฮอดแจ้งนะครับล่มเปลี่ยนทางเลยนะครับ เอ้าว่าจังไหนเอ้าทางนี้ก็สิแล่นอีกบัดนี้ <laughs> คือเป็นจังซั่นแล้วบัดนี้ โอ้ยป่าเฟืองก็มัดใส่หลายนะครับได้หางบัดนี้หนักหางขึ้นบ่ได้นะครับบัดนี้ โอ้อาจารย์ไหนนะครับนี่ <laughs> อ้าวสิได้แล่นบ่ล่ะบัดนี้ ลมมันลมมันบ่ส่งนะครับ ลมมันคอย มาถ่ายให้เบิ่งเป็นคร่าวๆนะครับมันสิหมดยามหมดฤดูกาลแล้วนะครับ อ่าพอได้เบิ่งนะครับจักหน่อย งึดอีหลีนะครับวาวควายนะครับ คิงนิ่งเลยครับเอ้ยแถบบ่มีการตีงครับฝีมืออีหลีนะครับ ว่าสิพาเบิ่งอีกดวงหนึ่งขึ้นก็บ่เห็นแล่นจักเทื่อนะครับ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับบัดนี้อ้าวขึ้นบัดนี้ ดันลูกเอาใส่ละผู้แลนพุ่นนะครับผู้แลนอยู่ฝั่งพุ่น เอ้า ครับติดไฟยังโกนะครับ สิขึ้นบ่น้อนี่ครับ นานนะครับหมุนแล้วครับ ลมมันคอยนะครับ โอ้บ่น่าจะอยู่นะครับตัวนี้แต่ว่าคันเป็นวาวคุ้ยคิงนิ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้บ่น่าอยู่นะครับ น่าจะแข็งไปนิดนึงนะครับสำหรับโค้งครับว่าเอิ้นวาวอีหยังบ่นี่นะครับ บ่แม่นแม่ลูกนะครับนี่ โอ้ยดันแล้วครับดันแล้วครับ ติดบ่น้อ โอ้ยบ่น่าติดนะครับ <laughs> มีแต่สิค่อยลงค่อยลงนะครับ อ้าวว่าวคุ้ยก็เริ่มอ่อนลงกันแล้วครับ ลมถึงหมดนะ